ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้ผมมาในนาม 2 ตำแหน่งนี้นะฮะ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ WD เราเริ่มด้วย Why กัน วันนี้ทำไมเราคุยเรื่อง Smart Electronics ก็เพราะว่า Global เนี่ย มันโต วันนี้ผมเอาเฉพาะ Semiconductor อย่างเดียวเนี่ย 10 ปีเนี่ยโตกันขนาดนี้ แต่ความจริง Smart Electronics เนี่ยมันไม่ใช่แค่ Semiconductor มันมีมากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับ เป็น 10 ตัวเลย แล้วมันไปทางเดียวกันหมด แล้วมันก้าวข้าม boundary ของความเป็นอิเล็กทรอนิกส์ในอดีต เพราะฉะนั้นถ้าไทยเราจะไป อันนี้การันตีโตแน่นอน ยั่งยืนแน่นอน แต่ผมฝากไว้keyword อันหนึ่งในหน้านี้ อย่าทำเพื่อตัวเองมากเกินไป นะครับทำไมผมพูดคำนี้ เราจะแบ่งปันให้กับสังคมให้กับคนไทยให้กับประเทศได้ยังไง เพราะถ้าทำเพื่อตัวเองอ่ะ ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ลงไม่ไปไหนสักทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นเวลาจะคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องคิดเพื่อคนไทยทั้ง 60 กว่าล้านคน เราต้องยอมรับว่าประเทศเราติดอยู่ใน middle income trap นะครับรายได้เฉลี่ยต่อประชาชนก็ยังต่ำ และผมเชื่อว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสิ่งที่ทำมาใน 50 ปีเนี่ยคนในภาคอิเล็กทรอนิกส์มีรายได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนไทย แต่เราจะทำยังไงให้สูงไปมากกว่านั้น อันนี้คือโจทย์ที่ขอให้ทุกคนคิด อย่าคิดเพื่อตัวเอง ต้องคิดเพื่อสังคม คิดเพื่อคนไทย คิดเพื่อลูกหลานอีก 50 ปี สิ่งที่เราทำได้ดีผมกล่าวไปแล้ว เรามาถึงวันนี้เราทำได้ดีมากๆ แต่กำลังจะบอกว่าอีก 50 ปีข้างหน้าทำแบบเดิมไม่ได้ละ หนึ่งคืออะไร disruption วันนี้ไม่ต้องพูดถึงละ เป็น multi disruption จริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นอุตสาหกรรมอะไรที่จะอยู่ในประเทศไทย คนที่ทำทีละเล็กทีละน้อย continuous improvement small increment ปีละ 2% 3%ไม่อยู่ใน equation สู้โลกไม่ได้ ต้องการ big breakthrough แต่ประสบการณ์ของพวกเราเปลี่ยนจาก 2 มาเป็น 3 3 มาเป็น 4 เนี่ย เรา breakthrough แรงมากเลย นะครับ เราต้องใช้ DNA เราต้องใช้บทเรียน เราต้องใช้ success formula ในช่วงนี้ ถอดออกมาแล้วมาทำอะไร มาทำ reskill upskill คนของเรา ผมพูดตรงนี้เลยเรื่อง reskill upskill ผมพูดมา 5 ปีแล้ว นะครับทำไมผมพูดคำนี้ วันนี้บริษัทหลาย ๆ บริษัทเนี่ย reskill upskill เฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้า คนทั้งโรงงานไม่ได้ reskill upskill และการ Reskill upskill ของคนเราไม่ได้แบ่งปันออกไปสู่ภายนอก และที่สำคัญที่สุดคือ new skill เด็กยุคใหม่จะต้องเข้ามาอยู่ในโจทย์อันนี้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทำเพียงแค่คนในบริษัท ไม่ใช่ทำเฉพาะคนในชุมชน แต่จะทำกับภาคการศึกษา แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำมา 4 ปีของเรายังดีไม่พอ นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทำไมผมพูดว่าดีไม่พอ วันนี้ประเทศ ขับเคลื่อนโดยภาครัฐเยอะมาก ผมว่าเอกชนเราภาคการศึกษาเราจะต้องทำมากกว่านี้ จะปล่อยให้ภาครัฐตามลำพังเนี่ยงบประมาณเขามีข้อจำกัด จะทำ pilot อะไรจะทำ sandbox อะไร คิดให้สุด ว่าสุดท้ายคนไทยได้อะไร 30 ปี 50 ปีจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้ในวันนี้นะครับ อันที่สอง โจทย์เราเห็นละทำเล็กๆไม่ได้ละต้องเก่งแบบก้าวกระโดด เก่งจริงของจริง อย่าลืมนะครับ ใน 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า เรามีความท้าทายที่เข้ามาอีก 2 ตัว Carbon Net Zero เรื่องนี้ใหญ่มาก เป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย มาถึงวันนี้ 2 ปีเนี่ยประเทศไทยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เรื่อง พลังงานสะอาด รู้ไหมครับใน Southeast Asia ไม่นับสิงคโปร์เนี่ย เราเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะฮะ ในเรื่องของพลังงานสะอาด แต่ยังไม่จบครับ เราข้ามแม่น้ำมาได้นิดเดียวเอง ถ้าจะข้ามไปจนสุดแม่น้ำต้องทำต่อ แล้วถ้าเราทำดีกว่าประเทศอื่นๆ การลงทุนอะไรต่อมีอะไรมันจะมาประเทศไทย ในทางกลับกัน ถ้าเราทำสู้ประเทศอื่นไม่ได้ ตัวนี้ก็มีปัญหานะครับ อีกตัวหนึ่งที่ทาง BOI กับกระทรวงการคลังทำให้กับพวกเรามากๆ แต่พวกเราจะต้องเข้าไปช่วยเขา ก็คือเรื่อง global minimum tax กำลังจะตามมานะครับ เพราะจะเป็น tax เดียวทั่วโลก ใครที่ไปอยู่ประเทศอะไรแล้วหวังได้ tax 0%อะไรพวกนี้ อนาคตจะไม่มีแล้ว ทุกที่คุณจะต้องจ่าย tax คุณจะจ่ายที่ไหน วันนี้ BOI ช่วยเราเยอะเลย กระทรวงการคลังช่วยเราเยอะเลย พวกเราจะต้องไปช่วยกัน ตรงนี้ถ้าเราทำได้ดี การลงทุนก็จะอยู่ การลงทุนก็จะเข้ามานะครับ นี่คือตัวที่2นะครับ สุดท้ายนะครับ ผมมองได้เลยว่า strategy สำคัญที่สุด อย่าเดินด้วย strategy เดียว จุดที่ได้ประโยชน์มาในอดีต มันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าวันข้างหน้าจะดี เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับว่าทำแล้วเห็นภาพสุดท้าย เพื่อคนไทยที่ดีขึ้น เพื่อประเทศก้าวข้าม Middle Income Trap ทีนี้พอพูดถึงภาครัฐเข้ามาช่วยเรื่อง Ecosystem เรา อิเล็กทรอนิกส์เราอะ rank ของประเทศเนี่ย rank ต้นๆในเรื่อง Ecosystem ไม่ว่าโลจิสติก ไม่ว่าเรื่องไฟเรื่องอะไร เห็นไหมบางประเทศมีปัญหาไฟไม่พอ โลจิสติกบางประเทศแพงมากนะครับ ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครนะฮะแต่ทีนี้เวลาเราทำ pilot อะไรเนี่ย รัฐะเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาช่วยเราเต็มที่ แต่พอจะไป scale up เนี่ยพวกเราต้องคิดช่วยเขาคิดว่าวันหนึ่งที่รัฐะจะต้อง ถอยมือลงปล่อยมือลง พวกเราต้องรับช่วง อีกไม่นานเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์เลยนะครับ อีก 2 เดือนจะเห็นโปรแกรม Sandbox ของอิเล็กทรอนิกส์ไทย เด็กจบ 3 ปีเข้ามาอยู่กับเรา เงินเดือนสูงขึ้น ยั่งยืนขึ้น เดี๋ยวรอพบกับเรา นี่ก็เป็นผลงานของ FTI Academy กับกระทรวงอวนะครับ กับพวกเราที่ช่วยกันทำมีทั้ง BOI มีทั้งสถาบันการศึกษาหลายแห่งเลยที่เข้ามาช่วย ถ้าเราคิดว่าเราจะทำเพื่อประเทศให้ก้าวข้าม Middle Income Trap เนี่ย ก็ต้องทำให้คนมีสมรรถนะแบบก้าวกระโดด 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเก่งมากนะครับ ในเรื่องของการ improve ทีละเล็ก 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 อันนี้ประเทศไทยเก่งสุด มันถึงย้ายฐานมาอยู่เมืองไทยกันหมด แต่มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันจะต้องเป็น breakthrough เป็นก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ที่จะต้องเป็นสมรรถนะ พอเราได้โจทย์อย่างนี้ปั๊บต้องรีบ reskill upskill คนของเรา คนของเราหลายๆคนวันนี้ทำทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็ก แล้วก็อยากโตทุกๆ 3-4 ปีก็ต้องเลื่อนตำแหน่ง ทุกปีก็ต้องขึ้นเงินเดือน ตรงนี้มันไม่มีทางเลย เพราะวันนี้ค่าแรงเราจะไปเป็น 500 มันต้องเริ่มด้วยตรงนี้ แล้วคนไทยมันจะอยู่ดีกินดี แล้วเราไปสร้างเด็กใหม่ ให้มีสมรรถนะแบบนี้ สร้างคนของเราให้มีสมรรถนะอย่างนี้ แล้วไม่ต้องกลัวว่าคนจะออกนะครับ คนออกก็มีคนเข้า เราต้องพร้อมที่จะอยู่ในโมเดลแบบนั้น และจะอยู่ในโมเดลแบบนั้นได้ คนต้องมี productivity แล้วต้องก้าวกระโดด แล้วมันจะพาประเทศก้าวข้ามใน middle income trap เวลาเราเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะมองที่ product แล้วเราก็
ไปติดอยู่ตรง
จะเสียเวลาอยู่เรื่อย แล้วอย่างที่รู้ว่าวันนี้โลกมัน disrupt เร็วมากอะ แค่ชื่ออะไรพวกนี้มันก็เปลี่ยนกันอยู่เร็วมาก
ทะเลาะเรื่องนิยาม
ทีนี้ มันควรจะมองว่าในเบื้องหลังของจุดแข็งของประเทศเนี่ยในความเป็น Smart Electronic Product เนี่ย มันมี Smart Process ก็คือ Smart Manufacturing อันนี้เราเจ้าพ่อเลยนะ อย่างเมื่อกี้ที่แตะไป 50 ปีเนี่ย บอกได้เลยว่าการเปลี่ยนผ่านจาก 2.0 มา 3.0 เนี่ย อิเล็กทรอนิกส์เป็นรายต้นๆที่เปลี่ยนก่อน แล้วก็เห็นเป็น Big Breakthrough ของอิเล็กทรอนิกส์ของ industry ไทย อันนี้คือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 มา 4.0 เนี่ยหลายๆ บริษัทก็เริ่มเปลี่ยน อันนี้ยิ่ง double triple ของตอนเปลี่ยนจาก 2 เป็น 3 ด้วยซ้ำตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่ในเรื่องของ Smart Manufacturing ก็คือ Smart Process และที่สำคัญที่สุดก็คือ Smart People สองตัวนี้มันเป็น common ground มันเป็นจุดแข็งของประเทศที่จะเคลื่อน แล้ววันนี้เดี๋ยวตอนจบของห้องวันนี้ที่เราจะสรุปก็คือมันต้องเคลื่อนด้วยสองตัวนี้ เพราะ product มันจะเปลี่ยนปล่อยมันเปลี่ยนไป ถ้ามันมีสองตัวนี้เป็นตัวแข็งของประเทศเนี่ย จุดที่เราฝันอยากจะเห็นใน 20 ปี 30 ปี 50 ปีข้างหน้า ที่เราจะใหญ่กว่านี้เนี่ย ตัวนั้นคือตัว success factor เลย ทีนี้พอมอง smart sensor เนี่ย นี่ก็คือมุมมองที่เราไปมองในเชิงของเทคโนโลยีกับ Product บอกได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยมีหลายบริษัทมาก ๆ ที่นำเรื่องเซนเซอร์เนี่ย เข้ามายกระดับ process ของตัวเองเนี่ย โอ้โห เชื่อไหมว่า 2 เดือนเนี่ยคุ้มทุนหมดเลยในการใส่ลงไป มีหลาย ๆ case study หรือ success case เนี่ย ลดค่าไฟไปเกือบ 10%เลย
ครับเอา
นะ
วิเคราะห์หน่อย
แล้ว improve เรื่อง lean improve เรื่องไอ้ cycle time ทั้งหมดเนี่ยมากมายมหาศาลเลย ตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เราลืม เราไปมองแต่ Product เราคิดแต่ว่าเอ้ยทำไมต้องซื้อผลิตเองได้ไหมเนี่ยทำไมไม่ย้อนขึ้นไปจากข้างล่าง แล้วเอาไอ้ success story เนี่ย ผมว่าภาครัฐวันนี้ตื่นเต้นที่เข้ามาร่วมกับเราเยอะมาก ภาคการศึกษาก็มาร่วมกับเราเยอะมาก แต่พวกเราเองเนี่ย ขาดอะไรรู้ไหมฮะ ขาดการ show and share
ครับ
เพราะอะไรอิเล็กทรอนิกส์มาอยู่ประเทศไทย 50 ปีเนี่ยยึดติดกับคำว่า confidential เยอะ
ครับ
ผมอยู่บริษัทนี้
แชร์ไม่เก่งครับ
ห้ามพูด ห้ามบอกเขา ห้ามแชร์เขาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเราทำตัว มันเหมือนคล้ายๆว่าไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะฮะ ความจริงชื่อเสียงของประเทศไทยในเรื่องของ IP protection กับ confidentiality แหละมันดีถูก แต่เราไม่แยกแยะว่ามันมีบางอย่างที่ไม่แบ่งปัน แต่มันมีบางอย่างที่ควรจะแบ่งปัน แล้วใช้ show and share ให้มากขึ้น เดี๋ยวภาครัฐ ภาคการศึกษาภาคเอกชนเนี่ยจะต้องทำใหม่เลย สิ่งที่ทำมาใน 20-30 ปีเนี่ยผมถือว่าล้มเหลว เราโตไม่ทัน เราไม่แชร์กันนะครับ ตรงนี้จะทำยังไงที่จะแชร์กัน ผมว่าตรงนี้จะได้ประโยชน์กับคนไทย ผมมองว่าจะขับเคลื่อนประเทศเนี่ย เราจะปล่อยให้ขึ้นขึ้นลงลง ยามขึ้นก็ขึ้นเอาลงก็ไปไม่ได้แล้วรัฐก็ต้องถามเราว่าเฮ้ยตกลงผมสนับสนุนคุณเนี่ย คนไทยได้อะไรอะ ผมว่าตรงนี้ เป็น take away จากห้องนี้ เราต้องไปคิดวิธี show and share ใหม่